สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมแนวทางแต่งหล่อๆนะครับผมสำหรับ MU-X Active อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,154,000 บาทนะครับผมลำนี้ทำอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวพาชมกันเลยครับ
เริ่มต้นจากตัวล้อนะครับ ล้อนี้ลูกค้าเลือกเป็น TE 37นะครับผมการโค้งนะครับ ยางเป็นของเลนโซ่นะครับผมแล้วก็ด้านหน้านะครับผมกระจังก็เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมมาก็คือจะเป็นในส่วนของฝาคาร์บอนมอนซ่านะครับผมลูกค้าเลือกเป็นลาย F1 นะครับก็เข้ากับด้านหน้าของ Isuzu MU-X ของเรามาก ๆ เลยนะครับผม ส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับก็ยังไม่ได้ติดอุปกรณ์เสร็จสิ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีอีกบางส่วนนะครับที่ยังตกแต่งไม่เสร็จแต่ว่าอันนี้เราเอาให้มาชมคร่าวๆกันก่อนนะครับผมในส่วนของภายในนะครับ ลูกค้าติด Defi นะครับผมมาพร้อมกับวัดบูธนะครับผมที่ลูกค้าเลือกติดตั้งเข้ามานะฮะเท่านั้นไม่พอนะครับ เบาะหนังนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายสี เทานะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสวยและก็ดูแบบเรียบๆนะครับผม
ดูแล้วถ้าสนใจ MU-X แต่งหล่อๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่น Active รุ่น Elegant หรือว่า Ultimate นะครับผมสามารถสอบถามได้เลยนะครับผมเข้ามาที่เบอร์โทร 0969458455 นะครับผมหรือ ID Line เบอร์โทรเช่นเดียวกันนะครับ 0969458455 นะครับผมแล้วพบกันกับติม Isuzu ครับผมขอบคุณครับ